สวัสดีครับทุกท่านครับ อีกคันหนึ่งนะครับ 3 ล้อแชมป์ 120cc นะครับ ตัวนี้ 120cc เก็บสีใหม่ทั้งหมด ระบบไฟออกครบนะครับ เก็บสีใหม่ทั้งหมดเลย ตัวนี้มีโช้คช่วยผ่อนแรงนะครับ ยกดัมได้ เปิดฝาได้ทั้ง 3 ด้านนะครับ ด้านสักข้าง 2 ด้านหน้า 1 เก็บสีใหม่ทั้งหมดเลยครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องของ APN นะครับ ตัวนี้ 120cc หลายคนสนใจ หลายคนสงสัย ตัวนี้นะครับ 30,000 กลางๆนะครับ 30,000 กลางๆ สนใจติดต่อที่คุณบีนะครับ 0641166209 0641166209 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้